สุดท้ายแจกเงิน
วันสุดท้ายแจกเงินผมเห็นมีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแต่มีสัญชาติไทยนะ
เออ ครับ
เดินทาง100 กิโลอ่ะ
อืม
มากดเพราะว่าเลขบัตรประชาชนตรงกับวันนี้วันสุดท้ายพอดี
อ๋อ
นี่นะฮะก็แจกไปทั้งหมด 145,552 ล้าน
ครับ
นะครับกลุ่มเปราะบางและคนพิการ 14 ล้าน5แสนคนนะครับนี่ฮะก็แจกมาวันนี้เป็นวันสุดท้าย เขาบอกว่าที่ธกส.สาขาพิมายที่โคราชนี่นะฮะมีคนเข้าไปโวยวายธนาคารนะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามสภ.พิมายเจ้าหน้าที่รปภ.ก็เข้าระงับเหตุไปดูนาทีหน่อยฮะ มี ความอึดอัดเรื่องอะไร
ผมถือไว้ให้ ทำไม ทำไม อะไร ไหนรอคิวรอคิว เออไป เดี๋ยวไปรอคิวข้างนอก
นี่ฮะ สุดท้ายตำรวจกับรปภ.แทบจะไม่อยู่นะฮะ
ครับ
พออยู่หมัดตอนไหนรู้ไหม
อืม
ตอนลุงอีกคนนึงที่นั่งข้างๆมานั่งทับอะ เรื่องเลยสงบลงเดี๋ยวก็ดูมีลุงคนหนึ่งค่อยๆมาแล้วค่อยๆมาแล้ว
โอ้
นี่นั่งทับเลยนี่ฮะ
อา ครับ
ลูกค้าท่านหนึ่งฮะนั่งทับสงบเลยครับ
โอ้โฮ ครับ
เขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุชื่อนายสมศิลป์อ้อมนอกฮะก็ไปโวยวายต้องการพบผู้จัดการธนาคารธกส.รปภ.ของธนาคารไม่ให้เข้าฮะสมศิลป์ก็ไม่พอใจก็เดินตรงไปข้างในธนาคารนะฮะก็มีประชาชนจำนวนมากกำลังรอเข้าคิวกดเงินหมื่นนะตำรวจและรปภ.ก็เลยต้องระงับเหตุนะแต่กว่าจะจับกุมได้ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับฉุกละหุก สมศิลป์บอกว่าตนเองเอาสมุดธนาคารมาปรับเงินที่หน้าตู้ ATM ปรากฏว่าเงินหมื่นไม่เข้า ก็เลยต้องการจะไปสอบถามกับผู้จัดการนะแต่ดูทรงแล้วรปภ.บอกว่านายสมศิลป์นี่มีอาการคล้ายเมาสุราหรือเมายา
อืม
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไประงับเหตุลองฟังเสียงสมศิลป์หน่อยฮะ
เราไปวุ่นวายคนก็รอคิวเต็มอยู่ ทำไมเราชื่ออะไรชื่อเล่น
ผม ชื่อศิลป์ครับชื่อเล่นศิลป์ครับครับ
สิน มาติดต่อธนาคารเรื่อง
ครับ นี่แหละจะทำสมุดเบิกเงิน เพื่อไปซื้อรถแล้ววิ่งหางาน
พูดวกไปวนมาเนี่ยเราเมาอะไรหรือเปล่า
เอา ไม่เมาครับไม่เมา
กินเหล้าหึงกินเหล้าอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้กินเราไม่กินแล้วไม่กินเลย
ฮะ
ไม่ได้กินครับ ไม่ได้กิน
ทำไมพูดวกไปวนมาเรา
ไม่ได้กินแล้วเราไม่ได้กินเลย
ก็เหตุเกิดมาจากการไปอัปเดตบุ๊กธนาคาร ไม่พบว่ามีเงินเข้าก็เลยโวยวาย
ครับ
เนี่ยตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเมาเหล้าหรือเมายาอะไรนี่นะฮะก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่ธนาคารเนี่ยนะครับก็ต้องเอาไปตัวไปตรวจฮะหาสารเสพติดนะฮะในสินต่อไปนี่ฮะ
อืม
สรุปนี่จะทำท่าจะไม่ได้ใช้เงินหมื่นนะเขานะเนี่ย
เออไม่เข้าเกณฑ์เปล่า
ฮะ
ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเปราะบางเปล่า
อาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางแต่เงินมันยังไม่เข้าไงบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องยังไม่ผูกพร้อมเพย์หรือเปล่า
เหรอ เหรอ
หรือบัตรอะไรมันหมดอายุหรือเปล่า
เออ
หมอพ่อปกติเนี่ยมันไม่น่าจะพลาดแต่ว่าประเด็นก็คือพี่แกไปโวยวายไง
ครับ
แต่บางทีคนเราเนี่ยมันอยู่ทั้งคืนบางทีคาดหวังว่าวันพรุ่งนี้ต้องมีเงินหมื่นเนี่ย
อืม ครับ
มันก็อาจจะผิดหวังรุนแรงก็ได้นะ
อืม
มันก็แล้วแต่เขาแต่ให้ตำรวจเขาไปตรวจก่อนกันแล้วกัน นะ